ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานเลย แล้วมันกลายเป็นอะไรไปแล้วอ่ะ อือหือ map ยังหน้าตาเหมือนเดิม แล้วก็มีอันนี้ให้ตีเหมือนเดิม โอเค map หน้าตาไม่ค่อยเปลี่ยนนะ แต่เปลี่ยนนิดหน่อย โอเค หน้าล็อบบี้มันเปลี่ยนไปนิดนึงอะ มันเปลี่ยนเป็นสไตล์ summer แล้วนี่หว่า เฮ้ย อันนี้ใครเนี่ย เฮ้ย อันนี้ใคร ตบมันลงแม่น้ำ เออ ใครวะ นา ชื่อสะกดยังไงวะ นานัท เออ เอ้ย โอ้โอ้ย เกือบตาย อะไรเนี่ย มีปูด้วย แล้วเราจะขึ้นไปยังไงวะ ดูเหมือนเราต้องตายอย่างเดียว มา เอาใหม่ โดดตบร่วงข้างล่างอะ มา อันนี้ใครวะ มันใช้อาวุธเดียวกับเรานี่หว่า แล้วมันฆ่าเพื่อเราตาย เออ มาดิ เอ้ย มัน อะไรเนี่ย ไปที่อื่น ไปที่อื่น เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรด้วยวะ เราจะไปยังไงวะ โอ๊ย ไปแล้วน่าจะกลับมาไม่ได้ เออ เองก็อย่าพึ่งดิ โอ้โห ลูกผู้ชายจัดเลย มาละ เฮ้ มาดิ ฮึบ เฮ้ย อันนี้คือสิ่งที่เราเคยใช้นี่หว่า ไม่ไหวแล้ว ตบเล่นเลย ความสามารถคืออะไรวะ อ๋อ นี่ไง เอา เออ เอา ร่วงตามมันตายเลย โอ้โห มา คราวเนี้ยนะ เราเล็งไอหัวโล้น มันหัวโล้นกันหมดเซิร์ฟเลยนั่นแหละ เก็บแบบ เฮ้ย เอาไอหัวโล้นตัวนั้นดีกว่า เอ้ย เฮ้ย อย่าลุม อย่าเพิ่งลุม อย่าเพิ่งลุม เฮ้ย กินอาบน้ำคืออะไร ใคร คือเซิร์ฟเวอร์ Discord เนี่ย เราเข้าโคตรเยอะเลย แต่ดีนะที่มันไม่แจ้งเตือนทั้งวันอะ เฮ้ย เอา ไอ้นี่ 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 แค้น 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 เอา แค้น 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 โอ้ย แค้นไอ้ตัวนี้มาก เออ แตก เฮ้ย เฮ้ย หนีแล้วไม่อยู่ด้วยแล้ว หนี หนีก่อน รอเลือดรี <laughs> มันไม่ไหว โอ้ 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 ไป ไป หนีก่อน มันป่าเรา โอ้โห เราเลือดก็ไม่รีเลยเนาะ เลือดรีโคตรช้า โอ้ย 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 แตก เป็นไง เฮ้ย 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 โอ้โห อย่าเพิ่งตาย เฮ้ย มันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนี่หว่า นี่ เออ wall hop wall hop เกมนี้ wall hop โคตรง่ายอะ เฮ้ย โอ้โห แล้วมันก็แจ้งเตือนอยู่อย่างนั้นแหละ อ๋อ เกือบละ เกือบละ เอา เพื่อนมันตายไปแล้ว เฮ้ย ใครอยาก PVP บ้าง ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย กระทะ กระทะ ไอผู้เล่นใหม่นี่หว่า อันนี้ โอ้ย พวกเรา แป๊บนะ โอ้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 เอาเล็งไอตัวนี้ก่อนเลย ไอผู้เล่นใหม่ใช่ปะน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะ จะตายอยู่แล้ว เฮ้ย เราจะโดนผู้เล่นใหม่ฆ่าตายไม่ได้นะเออโดนผู้เล่นใหม่รังแกเออโอ้โอ้โอ้ตาย มา เอาใหม่ เราโอเค ตอนนี้เราน่าจะซื้ออาวุธใหม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ย โอ้โอ้ยโอ้มันน่าจะแค้นเราน่าดูอะมีใครบ้างวะ8,800 8,000 8,000อยู่ไหนวะไอ้แปดอัน8,000อะผมเราใช้อันนี้อยู่ ดาบอิเล็กทรอนิกส์เรายังซื้ออันใหม่ไม่ได้นี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราไปเลยละกัน เก็บตังค์ให้ถึง 1,200เล็งเล็งไอไอโอ้ยเล็งไอผู้เล่นคนเดียวกันก่อนเลย เออ แตกหนึ่งเออ โอเค แตกสอง แตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้นี่มันมาอีกแล้วมันแค้นแน่ มันแค้น มันแค้น เฮ้ย ไอเด็กขี้แค้นอ้าวตาย อ้าว ได้ของเว้ย เอาไอ้ถั่วเขียวกันเลย มันเป็นใครวะไอ้ถั่วเขียวเนี่ย โอ้โอ้จะตาย นี่ก่อน โอ้โอ้โอ้ยฮึบโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วโห อย่า อย่าตี อย่าตี ใครตี ใครตามมานะอื้อหือแล้วแจ้งเตือนเยอะจังเลยอะวันเนี้ย รอเลือดรีก่อนเฮ้ย หวังว่าจะไม่เจอใครนะ เลือดโคตรน้อยอะจะไปสู้ใครได้ แล้วก็มีของอีกด้วย ไปเก็บอันนี้แล้วกัน ยังไม่สู้กับคนก่อน พักการสู้กับคน โอ้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเล่นล่างๆแล้วกัน ล่างๆ เราจะไม่เล่นข้างบนนะ คือข้างบนคนมันเยอะ เล่นข้างล่างนี่แหละ คนน้อยจัด ไม่มีอะไรแล้วว่ะ คือข้างล่างนี่แบบโคตรเงียบเหงาอะ เหมือนมันไม่มีใครอยู่ในข้างล่างเลยอะ มีแต่เราอะ เอโจ๊กเกอร์ ไม่มีอะไรละ ไป ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย มันใครเนี่ย มันใครเนี่ย ฮะ แล้วมันก็มีเพื่อนมาฆ่า Oh my god ไปช่วยคนนี้ก่อน เอ้ย ถั่วเขียว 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 ถั่ว ได้นะ ถั่วเขียว เดี๋ยวตามหาถั่วเขียวอันดับแรกเลย มันอยู่ไหน มันเป็นใคร มันฆ่าเราได้ไง ใครวะเนี่ย ไม่รู้ มันไม่ใช่ถั่วเขียว แต่เราฆ่ามันก่อน เอ้ย ถั่วเขียวอีกแล้วนะ มันแค้นอะไรขนาดนี้ เราเพิ่งฆ่ามันไปแค่หนึ่งทีเอง เฮ้ย โอเค ไอ้ถั่วเขียวมันแค้นจัด น่าจะแค้นเรา แค้นว่ะ แค้น แค้น โอ้ เออ แตก เขียว ถั่วเขียว ไม่รู้ถั่วเขียวไหน โอ้ย ได้นะ อ๋อ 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 เราก็ใช้สกิลกลางอากาศ เอ๊ะ มันเป็นใครเนี่ย เฮ้ย นี่มันคนที่ โอ้ย เกือบตาย โอ้ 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 ได้นะ ไอคนเนี้ย ไอคนเนี้ย เล็งเอาไว้เลย เล็งเอาไว้ โอ้ย โอ้ ไหนวะ เรานัดกับมัน เราจะเจอกับมันกลางสนาม ไม่ใช่คนนี้ เฮ้ย อย่าเข้ามานะ รักสงบเว้ย อย่าเข้ามา โอ้ย โอ้ย 5 นาทีอ้างสิทธิ์ อยู่ไหนว่าจะแก้ จะจองเวรจองกรรม ฮึบ เดี๋ยวเราฆ่าคนหมดเซิร์ฟให้ดู มีคนไหนที่เรายังไม่ได้ฆ่าอีกวะ ไอ้นี่ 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 แค้น แค้น ฮึบ เฮ้ย โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย ใช้ skill จังนะ โอ้ แล้วมันลัดคิวเฉย ลัดคิวอ่ะ ลัดคิวอ่ะ อันนั้นเป้าหมายเราเลยนะเว้ย โดนปะ มันเป็นใครนะ มันเป็นใครนะฮะ เออ <laughs> มันเป็นอะไร แตก โอเค ใครมันเข้าร่วมประสบการณ์ว่า อ๋อ FC เรา เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นใครนะ มันเป็นใคร เออ เออ มันแค้น มันน่าจะแค้นนะ เราน่าจะเคยฆ่ามันก่อน โอ้ย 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 เกือบตาย ฮึบ ฮึบ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า โอ้ย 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 อย่า อุ๊ย ตาย ตายตรงนี้มาสองครั้งแล้ว จำไว้ จำไว้ ใครมันใครเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ไอคนน่าเกลียด ไอ้นี่มันใคร ไว้ เออ แตก เอ้า แตกไหมเนี่ย เออ แตก ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> FC เรา มันเล่นเป็นมันอะ โอ้ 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 มา มา ครั้งนี้ครั้งแรกที่เราได้ฆ่าเอง มันน่าจะแค้นเรานะ เออ ตัวเขียว แค้นมานานแล้ว เออ แตก อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ มันเพิ่งฆ่าเรา เอ้ย เฮ้ย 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 อย่า ฮึบโอ้ แขนแขนไอ้นี่จำไว้จำไว้แขน เอามันเลยเอามัน อย่าลัดคิว เราเพิ่งลัดคิวเองไปโอ้ยโอ้ยมันยังไม่ตายอีกเหรอ แขน ไอตัวนี้ไอตัวนี้ มันอยู่ในสนามรบมานานละ เฮ้ยอย่ามายุ่งดิโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอไม่ทำไมเราฆ่ามันไม่ตายสักทีวะ เฮ้ยไปไกลไป เฮ้ยเอ็งฆ่ามาแล้วเหรอเฮ้ย เอ็งฆ่ามาได้เหรอ เฮ้ยแปลกๆแล้วเอ็งลัดคิวข้อหาลัดคิวข้อหาลัดคิวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมันเอ็งฆ่ามัน ไม่รู้เอ็งฆ่ามันหรือมันออกเซิร์ฟไม่รู้แต่ที่รู้ๆเราจะฆ่าเอง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่ตาย ได้นะได้นะไอคนเนี้ยแค้นมานานละ2 ล้าน2 ล้านปีแห่งการล้างแค้นได้เริ่มต้นขึ้น ฆ่ามัน เรามีเป้าหมายเดียวกันที่เราจะฆ่ามัน แล้วฆ่า FC เราตายด้วยเอ้ย เฮ้ยทำไมอาวุธมันโกงจังวะ เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าวมันหนีออกเซิร์ฟ มันหนีออกเซิร์ฟ ขอดูหน้าตามันหน่อยดิ ไม่มีในเซิร์ฟ what หายไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเรา bug หน้าจอ เฮ้ยพวกเรา bug อย่าพึ่งดิโอ้โห bug หน้าจอเนี่ย เล่นไปมาโคตรลำบาก เฮ้ยมันใช้มือต่อยหรือว่าอะไร โอ้ย เล่นไม่ถนัดเลยบั๊กหน้าจอเนี่ยไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย